เริ่มท้า l จริงกับเพื่อนนะครับการมาพืกับการมาพบกับ family รายการคนบ้ารมาคนบ้านะฮะไอ้บ้าบ้ามาดูเลยครับท่านใครใครกดไลค์ผมผมจะกดไลค์คืนนะครับไอ้นาะอักกับหันหน้าจอมาให้นะฮะเดี๋ยวไปฟังมันทำมันบ้าไปแล้วคะอือไอ้เด็กเกี้ยไอ้คนนี้นะครับที่ผมชี้อยู่แม่งโคตรบ้านะต้องมายุ่งมัน ได้ผิดคนครับคนนี้ครับนี่ครับแล้วสต็อปตอนเริ่มนะฮะเอาละฮะเริ่มเล่นอะไรกันแล้วฮะเราไม่ลีลานะครับเดี๋ยวเลิกจากคุพ่อตอนนี้ก็หายไปวันแล้วไอ้เดี๋ยวเขาวันมาจับวันนี้เนี่ยจับเป็นวันเสร็มจับเป็นวันสองอ่ะพี่บอลบอลบลเดี๋ยวทำอะนะบอลบอลเดี๋ยวทำอะนะ กูขาวันนี้ตัดสองตัวนี้เลยนะขาไมมันจะหายเป็นวันแล้วจากเป็นวันสอ,อาทิตย์ตัวฮี่ไรวะวุบน,นี่ตัวอะครับเพืาาอ่อนผู้ชมนี่คือกระต่ายนะครับเียาาอย่าเอามือมาคว,วางหน้าจอหนะ้าเนี่ยนกะูเข้ามา ตามาแล้วหนึ่งตัวอยากลูกน้องเอาผงเองเพิ่งไปเอามาเองหดีๆไปที่งะแล้วจกับไปสัตว์เียมาเฮ้าเดียจะเศร้าถึงข้อครับบอกแล้วยังมาเห้าเดี๋จะเศร้าถึงพ่อเนาะไเอ ไม่เคยไ่ไก่เเหย่่ไก่ไก okay ่ยิ่นกเอานี่จะเอาอะจะเอาก็มาย่่ะเฮ้ยไม่เอาหรอกเป็นผู้ชายด้วยกันไม่เอาเ้้กขาเรียกตังหรอควายเอยก่าหักโหไม่เข้าใ่ไม่เไาใสักเอาเนี่ย อย่ามาคว้าเลยครับเนี่ยอย่ามาควยแล้วครับเป็นไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะเช้ากันะเนี่ยมาจีบเลยโดนเรียวเซ่กางเลยไม่จีบเลยแกกลับมาเฮาอย่ามาเศร้านะครับใครไม่กดไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะไม่กดไลค์กลับใครจะตั้งกดอนนะคะ วันเดือนปีเกิดคร็ได้เร้วเป็นกันแล้วกลับฐานกูก่อนของของของสัดตุดตองงหลุดพ่อเมยเหี้ยมาแล้วไว้น้องไหนห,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 หลุดไหนหลุด แล้วจะเกมตายฮาฮกเสียจริงเราคุ้มข่ายสัตว์ของจะมีเฮียอะไรเย้เย้เขามีเขู้้ที่เนไเมยเวแคมีเหี้ยมึงอ่ะ ลองกินมาแล้วอืมอืมโอ้ชิลไ้สัตว์ไม่ต้อ, mm. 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 องตาย ไปซื้อของกว่าซื้อซื้อของซื้อของดีกว่านี่เลยนความเร็วในาการโจมตีไปยิกงย,ย,ยิกงยิ่งใหมันขี้หลุดก่อนโอ้ยชิปขี้หลุดหลุนะคะร้อยเก้าเรียกโอ้โแม่งเรียยเย่ยงเรลวไอสัตว์พอมเหรอไอ้พวกทีแก่บแยบแย เนยเป็น่อยนะรุดนะครับแมงด้วยฮะชุดดจะเจ็บตายไปหลายรุ่เลยฮะเลื uh ่อนน้อย เดินตีเลือดจุกบจมากเลยนี่ลืมแนะนำตัวพบกับแขกรับเชิญคือคุณปวนจนร้องเราแค่รับเชิญใช่เดี๋ยวจะเเล่ือนจะแขกรับเชิญจะคลิปเลี้ยงฉลองจะแขกรับเชิญจะเจิเ่มเป็นอันนี้และพวนี่คลิปด้วยกันแม่งจะตายแล้วดู แดงตายต่อแ่งตายพ่อตายจังมีเท่าไหร่ปะเก <พอ S 1> ิาร้อยกก้นสิบสอยี่สิบเอามาเลยหปดเจ็ดแม่มันเย็ดเด็ดเฮ้ยแปดแปดแปดสยยิบสองเลย